นะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่ช่อง armTHGamer วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox ใน map ที่ชื่อว่า DOORS นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมอยู่กับน้องชายผมนะ น้องชายผมใช่ครับ
บัตเตอร์ครับ
โอเคครับอาจจะได้ยินเสียงน้องผมนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับได้เล่นกับน้องชายนะฮะ ก็นานๆทีจะได้เล่นนะฮะหรือเล่นทุกวันนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำอะไรครับทำอะไรครับวันนี้
ไปตามหา A60 ครับ
โอ้เป็น A60 นะครับวันนี้ภารกิจของน้องเขานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมปรับภาพต่ำสุดนะเพราะว่าในคอมผมกากนะฮะ
นี่ครับ
คอมผมกากมากครับตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ครับเราตายตอนไหนเราก็ไม่รู้นะครับ
ตอนนี้ผมเจอเทียนครับ
โอ้จริงเหรอครับเนี่ยแม่เป็นเรื่องที่ยินดีนะครับ
จะบอกครับว่า มันใช้ยังไง
มันใช้ยังไงครับ
ตอนแรก พอเราเจอไฟกระพริบ แล้วเราดู ว่า เรา ต้องดูเทียนว่าไฟมันเทียนมันดับไหม
อ้าวเทียนดับเมื่อกี้เทียนดับไม่ใช่ครับเทียนเมื่อกี้เทียนดับครับเทียนดับเทียนดับครับเทียนดับ
แต่ถ้าเทียนดับต้อง เพราะว่า มันจะมีตัวอะไรมา โอเคครับ
โอเคครับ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 ไปเดินต่อครับเดินต่อ อายครับผมนะอายครับมาอายอายอาย
เจออะไรครับ เราหัดต้องหามองครับมอง
โอเคครับที่ไฟดับเทียนดับเมื่อกี้ก็คืออายมาใช่ไหมครับ รอบนี้ครับ
ตอนนี้มาแล้วครับ
ลัชมานะครับลัชมา
มาครับเทียนดับเทียนดับ เทียนดับเทียน
ผมใช้ทริค
มัน
ใช้ทริคครับ ผมรอดนะครับแม่
อย่าเพิ่งครับผมขอเอากล่องสมบัติกัน
คุณเจอแล้วครับ
ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปห้องลับนะครับ เฮ้ย
เปิดประตูครับ
ผมไม่ไปดีกว่า
ปลดล็อกประตูกันครับปลดล็อกประตูก่อน
ผมไม่ไป
ว่าแต่คุณเตอร์ครับคุณเตอร์ คุณได้ซื้อ lockpick มาไหมครับ
ซื้อมาครับ
โอเคครับเตรียมได้ดีมากครับผม จะได้ใช้ได้อย่างง่ายๆครับไปได้ไวๆนะครับวันนี้
ใช่ เราจะผ่านที่ห้อง100ครับ
100 100เหลือ F จะไปเจอ L0 ครับ รอบนี้ครับ
ไม่ใช่แล้วครับ
ผมต้องรีบเดินไปกลับไปดูครับ
ผมจะบอกวิธีนะครับ มานี่ก่อนครับมานี่ก่อนครับ
โอเคครับห้อง17ครับห้อง17นะวันนี้แหม่
ไม่ครับอย่าเพิ่ง
นั่นแหละครับ
คือ บอกวิธีนะครับ ถ้า เราต้องเดินไปแบบนี้ ถ้าเกิดห้องมันเปิดใช่ไหมครับถือว่าถูกแต่ถ้าห้องมันไม่เปิด นี่วันนี้ ถ้าห้องมันไม่เปิด คือไม่ใช่ห้อง นี้มันคือดูปครับ
โอ้เป็นความรู้ที่ดีนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ซึ่งเป็นการที่เรียกได้ว่าเราได้ความรู้จากเด็กคนนี้นะครับ
อันนี้
เป็นการที่เรียกได้ว่า
เมื่อก่อนมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับแต่มันอัปเดตใหม่แล้วครับ ไปแล้วครับ
ซึ่ง โอ้สลับสับสวิดับเมเป็นการที่เรียกได้ว่า เด็กคนนี้ครับ
แล้วก็เสียงประตูมันก็เปลี่ยนไปด้วยครับ
เป็น ใช่ครับใช่ครับประตูเป็นไปซึ่งรอบนี้ไม่มาครับผมไม่มา
นี่ครับ
คุณแย่งไฟฉายผมทำไมครับคุณแย่งทำไมครับ
นี่ ไฟเช็ค
ผู้ปกติเทเตอร์
ไม่ใช่แล้วครับอันนี้ไฟเช็คครับ ลืมบอกครับ
ตอนนี้เราก็ทำการนะครับเดินถึงห้อง20นะครับวันนี้โอ้ยจอห้องครับ โอเคครับคุณเติ้ลนะครับ
ตรงนี้ ผมเห็นอยู่แล้วครับ
โอ้โห
นี่ทำไม่เห็นแล้วครับ
ตรง
มาแล้วครับตอนนี้มาจริงแล้วครับ อยู่ไหน ตู้ประตู
มาครับมาเสียงได้จริงอยู่ได้จริงอยู่ โอเค
มาแล้วครับ
ห้องมืดแล้วเหรอ
แต่ผมไม่เห็นเลยครับแต่ผมได้เงินฟรีครับ ได้เงินฟรี ไม่ได้สักบาทเลย
อ๋อพอเดี๋ยวผมดาวไปไหนครับคุณไปไหน ขึ้นข้างบนสิครับ
หาทาง ตอนนี้เราไม่รู้อยู่ไหนครับ เราต้องหาเอาทาง
น่าจะไปทางนี้นะครับ
เจอแล้ว ไม่ใช่ครับ
อ๋อไปห้องสมุดห้องสมุด เราจะไม่เจอซิปซิปนะครับตอนนี้ยังไม่เจอ
เราจะมีห้องแบบแปลกใหม่ด้วยนะครับ
ใช่เหรอครับไม่
ใช่ครับ
น้องคนนี้เด็กคนนี้มันมีความรู้นะครับเรื่องเกี่ยวกับดอนซึ่งเขาเล่นได้บ่อยมากครับผม
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ผมได้ไปฉายครับแม่คุณไม่แบ่งไฟฉายดีๆให้ผมเลยนะครับเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรครับผมใช้อันเล็กๆได้ครับอันน้อยๆได้ ก็เดินเดินแล้วเลี้ยวซ้ายเลยครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ผมเห็นทางแล้วครับผมเห็นทางครับ
เรียบร้อยครับเจอซิปซิปครับเจอซิปเจอซิป
ตามมาเลยครับ
ผมไม่แน่ใจนะว่าท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงน้องผมไหมนะครับเพราะว่าเสียงน้องอู้ได้ speed นั่นได้ speed ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ซึ่งว่าเสียงน้องผมเนี่ยผมคุยกับน้องในทางโทรศัพท์นะครับ ไม่ได้ทางคุยทางคอมพิวเตอร์นะครับ
แป๊บนึงนะครับผมขอเก็บเหรียญก่อนนะครับ
เหรียญหายหมดแล้วครับ คุณเก็บแล้วคุณเก็บเลย
เก็บแล้วครับ
พี่ว่านะเตอร์พูดปกติเถอะ
เก็บแล้วครับ
ข้าวอยู่ใกล้เข้ามาเนี่ย
ไปต่อ
อันนี้น่าจะเป็นห้องนี้เปล่าไอ้นี่ห้องใหม่ห้องนี้ห้องใหม่นะ
อันนี้ห้องใหม่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับ
ใช่ครับ
พิมพ์ว่า DOO อะไรนะ RS
DOOR DOORS เออเดี๋ยวคนนี้มันรู้ <laughs> มันต้องหากุญแจเตอร์นั้นท่านนี้ไม่ต้องหากุญแจ
หาเงินเฉยๆ
มาปะมาปะ
มาครับมาครับมาจริงด้วยครับมาจริงครับเนี่ย ไปเอาแล้วครับ
ทำไมห้องมันมืดแท้
มันเขาเปิดประตูให้ด้วยครับ
แต่มันจะพูดทุกเรื่อง ลงล่างลงล่างลงล่างมา
รอผมด้วยครับ
ทางซ้ายประตูพังครับ
เอ้ย
เดี๋ยวเต้ยเก็บตังค์ซื้อไม้กางเขนนะถ้าเกิดไม้กางเขนขายนะ
ผมบอกเข้าสุดครับ
มืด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 
เดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าไม้กางเขนใช้ยังไง ตอนนี้เจอดูครับผมจะมาสอนวิธีนะครับ วันนี้ครับอย่าเพิ่งครับ ดูนะครับนี่ ไม่เปิดครับ คือห้องที่ผิดครับ อันนี้มันห้อง40ตั้งนานแล้วครับ นี่มันต้อง41ครับ
แล้วมาพอดีครับมาพอดี
ก็ถัด ออกมาไป
ผมมีข้อควรระวังนะครับถ้าเกิดห้องต่อไปเป็นห้องที่มีท่อนะครับ ลัชจะย้อนกลับมาอีกทีนะครับ ก็แปลว่ามันจะมาหาคุณ2ครั้งนั่นเอง
เดี๋ยวก็เจอซิกแล้วตอนนี้เดี๋ยวก็เจอซิกแล้วครับนี่คือภาพปั๊มน้ำมันนะครับ
โอ้ปั๊มน้ำมันนี่คิดถึงนะ อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่มาครับ
มันไม่มามันไม่มา
อะไรตกอ่ะ
มันเป็นมินิเตอร์ มันน่าจะบั๊กอะเตอร์เพราะว่าทางผู้พัฒนาเขาได้ใส่โปรแกรมไว้ว่าถ้าเกิดเจอห้องเนี้ยมันจะไม่สามารถทำอะไรได้
ชอบเธอนะพูดว่าถ้าพี่เล่นกับน้องพี่เสร็จแล้วเล่นกับหนูต่อไหม
เจ๋งเมื่อกี้มันเป็น FC อะผมอยู่
อันนี้เจอที่หมดเอ้ยไม่ใช่ครับ
Discord
ตอนนี้ใครจะเอาไฟแช็กไฟแช็กบ้างครับ
อ๋อผมเอา โอ้เต็มหลอดนะครับ
ใครเดี๋ยวผมจะเอา lockpick ไหม
พี่มี
จะซื้อไหม ช่วยไขหน่อยครับ
เฮ้ยเจอตัวรูป
ไอ้อันนี้ประตูที่ถูกประตูที่ถูกนี่ประตูที่ถูก
ใช่เหรอ
นี่ประตูที่ถูก
จริงด้วย
ที่จะไขไม่ได้เพราะเราเข้าใกล้มันจะตาย
ใช่
50แล้วครับโดย เราไม่เจอ โดยเรายังไม่เจอซีกเลยครับ
มันอาจจะมาตรงนั้นหรือเปล่า
ตอนนี้
ตอนที่เนี่ย
นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกการวิธีดูนะครับ เดี๋ยว เราจะมาสอนวิธีการหาสมุดดูนะครับ ตอนนี้ผม เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวพี่ไปหาฝั่งนี้นะ
สองแล้วครับอันที่สอง
เจอสองเหรอ เจอไปวะ
นะครับ
ฝั่งนี้ไม่มีเลย ไม่มีเสียงเลย
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ แถว ผมขอหานี่ก่อนนะ เอ้ยตอนนี้ผมเผลอไปเจอนะครับ
มันเป็นไรไม่เป็นไรมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลตรงพี่อยู่ตรงพี่มันอยู่ตรงพี่ พี่เจอแล้วสองเล่มเจอสองเล่มเจอสองเล่มแล้ว
ไปเดี๋ยวผมไป เจอแล้วครับเจอแล้ว
พี่ขึ้นบนแล้วนะพี่ขึ้นบนแล้วนะ
อย่าเพิ่งครับ
เตอหาข้างล่างไปดิพี่หาข้างบนให้
เราต้อง วางก่อน เจอไหม เจอแล้วเหรอครับ
ผมเจอแล้วเจอมาแล้ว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 
เดี๋ยวผมไปหา เดี๋ยวผมหาเอง
โอ้ พี่ตาย
ไม่เป็นไรครับถ่ายคลิปผมด้วยครับ
โอ้ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ พี่หาครบมาแล้วนะพี่หาครบมาแล้วเตอร์ไปเอากระดาษซะเตอร์
5 2 4
เหมือนตอนนี้เด็กชายพงษ์พัฒน์ครับเขาได้ทำการหาเล่นคนเดียวนะครับเพราะ ผมพลาดนะครับพิกเกอร์เดินมาหาผมนะ ผมเข้าห้องนี้ไม่ทันด้วยแหละจริงๆอ่ะ ผมเข้าตรงนี้ไม่ทันนะเดินมาตรงนี้ไม่ทัน
5 2 4 0 1
ถ้าน้องผมตายตอนนี้ผมปิดคลิปนะ ไปเลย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  โหเต้ยเห็นศพพี่ปะเห็นศพพี่ปะ <laughs> ศพพี่ก็เดินถึงนี่เลย เลขอะไรเต้ยเลขอะไรเลขอะไร เหมือนน้องเขาผมจะตั้งใจนะครับ
อ้าว จำผิด 5
เตอร์ระวังนะ เตอร์ระวังมันมาทางนี้ได้เตอร์
5 2 4
เตอร์ระวัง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 
5 2
มันมาทางนี้เตอร์ เฮ้ยเตอร์ไม่ตาย
5 2 4 0 1
ได้เหรอ
ได้แล้วครับ
โอ้ได้แล้วครับ เฮ้ยเด็กคนนี้มันเก่งว่ะ ตอนนี้เขาเจอเนี่ย
นี่ครับ
เฮ้ยนี่ไงแม่เขนแล้วซื้อนี่ด้วยซื้อนี่ด้วยซื้อกุญแจไม่ซื้อเหรอ กุญแจกี่บาทเตอร์
ไม่ได้แล้วเงินไม่พอ
เอ้ยให้ทิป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 เตอร์ให้ทิปดิเตอร์ให้ทิปให้ทิป ให้ทิปอ่ะเตอร์ให้ทิปอ่ะ
ก็ให้ไปแล้ว
ให้ทิปตรงนั้นอ่ะ
ก็เคยให้ไปแล้ว
มัน
นี่ผมจะมาสอนวิธีการใช้ไม้ เลย เดี๋ยวมานะครับผมขอไปหา เนี่ย
ตอนนี้เวลาที่ผมอันนี้ก็6 โมงนะครับ 6:12ก็ตอนนี้ก็เวลาเย็นนะเราคนเคยกินข้าวกันนะซึ่งผมยังไม่หากินนะ
ตอนนี้ ผมขอไม่ซื้อกุญแจแล้วนะครับ
รอบนี้เขาไม่ซื้อกุญแจครับผม
ผมจะ มาปรับ
ตอนนี้เขาจะมาถึงประตูที่100แทนครับผมเพราะว่าเขาไม่เคยไปถึง100สักครั้งครับ ซึ่งเขาจะใช้ ไม้กางเขนกับแอมบูชนะครับ เตอร์ต้องตั้งใจเล่นนะเตอร์ตอนที่ถึงประตู90อะประมาณแบบประตูที่มีกับดักอะเตอร์ต้องใจเล่นนะ
ว่า
ไม่งั้นเตอร์ตายนะ มีไฟแช็กปะ
แต่มองเห็น เดี๋ยวไปอัดคลิปอันนี้ต่อนะครับ วันนี้เลยครับ
พอแล้วมั้งเตอร์พี่อัดไป2คลิปแล้ว
วันนี้เหรอ
นี่ได้ speed มา
โอ้วันนี้ผมโชคดีมาก
เหมือนตอนนี้เขาก็จะเงียบผม
มาครับ ดู
เปิดเดินครับ อัดในคอมและการตัดต่อครับ <laughs> อัดในคอมและการตัดต่อครับจำไว้ท่านผู้ชมต้องจำไว้ครับ อัดผ่านมาครับโอเครอดไปครับรอดไป ต้นเตะเหรอ เหมือนตอนนี้นะผมจะไม่อยู่ครับ เตอร์ เหรอ ตอนนี้นะผมไม่อยู่ครับผมนี่มาแล้วนะ
ฮะ
ผิดทางผิดทางผิดทาง
เลยครับ ตอนนี้ถ้าผมตายต้อง จะ คลิปจะจบเลยนะครับ
ใช่เตอร์ ถ้าเกิดเด็กคนนี้ตายคลิปจะจบทันทีครับ เตอร์ไปทางไหนผิดทาง
ไปทางไหนครับ
<laughs> หลงทาง
เอ้า พร้อมมันเข็ง มา
เฮ้ยต่อไปมีแน่นอน บอกแล้วผิดทางเตอร์ ตอนนี้น้องผมได้ทำการใช้ยาสปีดเลยทันทีครับ คิดว่าจะเงียบๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้พูดอะไรนะน้องผมพูดคนเดียวนะ <laughs> เจอสกีนะครับเมื่อกี้ ไฟใช้หมดเหรอ ท่านผู้ชมอาจจะมึนหัวนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยด้วยนะ คลิปนี้อาจจะยาวสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเล่นกับน้องก็ใช้เวลานะ
ใช่ครับ อุ้ยอุ้ย
เหมือนตอนนี้เขาก็จะหาไม่เจอ มันอยู่อีกฝั่งเปล่า ตามแสงไปตามแสงไปเตอร์ตามแสงไป เนี่ยเห็นแสงตรงนั้นอ่ะ
อ้าวแล้วเต้จะมุดไปยังไงอ่ะ
มันอยู่อีกฝั่งแน่เลยเตอร์เชื่อพี่ เนี่ยเจอ
เอาเฮ้ย ไป ไป ไปถือไม้เขงไว้ด้วย
<laughs> ไปไหน
ไปที่อื่น แล้วก็ไปแล้วก็ไป มาดิ
เตอร์สกีมันไม่กลัวไม้กางเขนนะ
มันไม่กลัวได้ยังไง
เฮ้ยนี่ไงเจอห้องลับแต่ว่าเตอร์ไม่สนใจ
ไม่เป็นไร เย้ถึงแล้ว
เตอร์ไม่เจอเตอร์ไม่ได้ซื้อกุญแจมาเตอร์จะได้มี buff เพิ่มเลือด เตอร์อธิบายให้เขาฟังหน่อยครับว่า
เฮ้ยมันขยับได้
ห้องนี้มันจะมีที่ซ่อน buff เพิ่มเลือดอยู่เตอร์อธิบายดิมันอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่บั๊กครับ
buff เนี่ยห้องกะโหลกเนี่ย เหมือนน้องเขาจะไม่สนใจนะเขาจะต้องมุ่งหน้าเป็นร้อย
มาครับมาดิครับ
ลัสปาตตี้
เอามาดิครับ
ลัสลัสลัสยา หูไม่ตายไม่ตาย ประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิด ไม่ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ะ คลิปอาจจะมืดหน่อยนะ โอ้ปรับกราฟิกก่อน เนี่ยพอปรับกราฟิกสูงมันก็จะกระตุกอย่างเงี้ยปรับต้องปรับต่ำ เฮ้ยเตอร์เจอซีว่ะเตอร์เจอซีว่ะ
เจอคลิกซิกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย ใช่ครับซีครั้งที่หนึ่งครับรอบตอนแรกเราโชคดีครับมันไม่เจอ หลังเตอร์
หลังไหน ไม่มี
ไม่มีก็ดีแล้ว
มองทั่ว ไปเช็คหมดแล้ว
ไปเดินไป
ใช้กับซิกไม่ได้นะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่กลัวมัน
ได้
เพราะ
โอ้เสียงดังเกินเบาเสียงหน่อย วิ่งครับวิ่ง คนนี้ครับเขาเชี่ยวชาญนะครับเชี่ยวชาญ ผ่านว่ะ มา เปล่าอ่ะ
ไม่ใช่
โอเคไม่ใช่นะ ก็อาจจะมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กขึ้นมาก็ขออภัยด้วยผมเพราะว่า ก็คุยกับน้องทางโทรศัพท์เขาผมเสียงอาจจะขึ้นทางโทรศัพท์ก็มีนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เสียงเจอฮอเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ ก็อาจจะมีเสียงขึ้นมาก็ขออภัยด้วยครับผม นะไม่ได้คุยทางคอมพิวเตอร์นะครับ ยิงไฟฉายปะ ผิดทางผิดทาง ผิดทาง
บอกทางหน่อยครับ
นี่มีห้องที่ตู้ล้มอ่ะ เจอไฟแช็กแน่
เจอ
บอกแล้ว ประตูที่เท่าไหร่เตอร์
อะไรจะ
85แล้ว เฮ้ย โดบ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 86 86 86 86 86เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
นี่อะไรอะ
ไม่มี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 
90แล้วต้องตั้งใจเล่น
90แล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้เขาใช้เวลาไปเพียงแค่25นาทีเท่านั้นนะ ตรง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  โดนเหยียบดัก
อ๋อ
เปิดไฟฉายไหม
มา
มาไหม ไม่มาไม่มาไม่มาไปเลย ไปได้ไม่มา รอบนี้น้องผมอาจจะ โชคดีมันมาเอ้า อ้าวเตอร์ตายตอนนี้น้องผมตายนะฮะ ก็ลัชไปแล้วแต่ออกมาตายนะผม เสียดายนะครับไม่เป็นไรครับก็ถือว่าจบคลิปได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็คือถ้าชมชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายเตอร์ไปบอกคนดูหน่อย
บ๊ายบาย
<laughs>